แม่น้ำโขง เส้นเลือดใหญ่ของอีสาน ยาวไกลและลึกลับเกินกว่าตาเห็น และแล้วก็ถึงคืนนี้ คืนแรม 15 ค่ำเดือน 11 คืนที่ผู้คนรอคอยทุกปี ผู้คนมากมายเหล่านี้นั้นต่างปักหลักและเฝ้ามองผิวน้ำด้วยความศรัทธา บางคนจุดธูป บางคนจุดเทียน บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขามองไม่เห็น เสียงแคนลอยล่องกลางความเงียบ เหมือนเชื้อเชิญพญานาคให้มาปรากฏ ใต้แม่น้ำโขง ว่ากันว่ามีเมืองหนึ่งซ่อนอยู่ เมืองบาดาลแห่งนาคา อาณาจักรลับที่ไม่มีผู้ใดเข้าถึงได้ ผู้ครองนครคือพญาศรีสุทโธนาคราช ผู้ยิ่งใหญ่แห่งลำน้ำ ตำนานเล่าว่า พญานาคเคยปรารถนาจะบวช แต่ถูกปฏิเสธเพราะเป็นสัตว์ เขาจึงปฏิญาณตนว่าจะคอยปกป้องพระพุทธศาสนาจากใต้น้ำตลอดกาล ทันใดนั้นเอง บทสวดมนต์เริ่มดังก้อง ท่ามกลางสายลมเย็นยามค่ำคืน ผิวน้ำเริ่มสั่นไหว แสงบางอย่างทอประกายใต้น้ำ บานประตูทองคำแห่งเมืองบาดาลเริ่มเปิดออกช้าๆ เหล่าชาวนาคาก้มศีรษะรับเสด็จแห่งองค์พญานาค เสียงสังและค้องดังขึ้น องค์พญาศรีสุทโธเสด็จออกจากวัง พญาศรีสุทโธนาคราช ราชาแห่งแม่น้ำ ลำตัวยาวหลายร้อยเมตร ท่านเคลื่อนกายช้าๆ ขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อเริ่มพิธี แม่น้ำโขงแตกออกเป็นวงวน ก่อนบางซิงจะโผล่ขึ้นมา ลูกไฟดวงแรกพุ่งขึ้นจากน้ำ ไร้เสียง ไร้ควัน เสียงฮือฮาดังลั่น ทุกสายตาเฝ้ามองฟ้าที่มืดมิด ลูกไฟดวงที่สองพุ่งตามขึ้นมา สว่างกว่าเดิมเล็กน้อย เด็กๆตาโต หัวเราะด้วยความตื่นเต้น นี่คือปาฏิหาริย์สำหรับพวกเขา แต่สำหรับผู้เฒ่า นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่คือความศรัทธาเดิมที่ไม่เคยเสื่อม หลายคนยกมือขึ้นไหว้ เป็นวาระของการเชื่อมฟ้าและน้ำ กล้องซูมเข้าใกล้ลูกไฟ ไม่มีเปลว ไม่มีเสียง ไม่มีควัน มันลอยขึ้นสูง ท่ามกลางความเงียบที่สงบงันราวต้องมน ในเวลาเดียวกัน ใต้ผิวน้ำ พญานาคยังคงเฝ้ามองจากเบื้องลึก บางคนเชื่อว่า ลูกไฟนั้นคือน้ำตาของพญานาคผู้ศรัทธา ท้องฟ้าเริ่มสว่างเป็นแนวยาวราวอรุณเบิกฟ้า แต่ไฟยังไม่หมด เสียงสาธุดังขึ้นทั่วยิมฝั่ง เสียงแห่งศรัทธาที่ไร้เงื่อนไข ทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงเต็มไปด้วยแสงเทียนและสายตาแห่งศรัทธา ท่ามกลางเสียงเงียบ บรรยากาศนั้นช่างเหนือธรรมชาติราวต้องมนต์ บางคนเชื่อว่า เงาแวบหนึ่งที่เห็นใต้ผิวน้ำคือตัวท่านเอง แต่ไม่ว่าจริงหรือไม่ ใต้น้ำก็ยังคงเงียบงันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลูกไฟสุดท้ายลอยขึ้นช้าๆ ก่อนจะสลายหายไปในความมืด ผู้คนเริ่มลุกขึ้นช้าๆ ไม่มีเสียงใดนอกจากความเงียบสงบในใจ แม่น้ำโขงกลับมาว่างเปล่า เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นแค่ความฝัน แต่ทุกคนจะจดจำคืนนั้น คืนที่โลกมนุษย์กับเมืองนาคาได้เชื่อมถึงกัน ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าความจริงคืออะไร แต่ตำนานก็ยังคงถูกเล่าขานต่อ เด็กน้อยเอ่ยถามว่า พญานาคมีจริงไหม พ่อแม่เพียงยิ้มและตอบว่า ถ้าหนูเชื่อ เขาก็มีอยู่จริง ผู้เฒ่าผู้หนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า บางสิ่งเราไม่ต้องเห็น ก็รู้ได้ด้วยหัวใจ แล้วคุณล่ะ เชื่อไหม ว่าพญานาคมีอยู่จริง